สวัสดีครับ ลุงไม้ครับ ครับปรับปรุงสารมันเฮียนะครับเนาะ วันนี้ให้อาหารเมนูแปลกๆพี่น้อง
แล้ว เปล่า
เห็ดไข่ครับพี่น้อง
ทำกับข้าวอยู่
ปกติอยากเห็ดไข่ปน กินก็แซ่บๆพี่น้อง
เออไลฟ์สดอยู่
เมนูมันนี้ก็ปนเห็ดไข่เนาะใส่ปลาทูนะครับเนาะ
เออ ครับ
ต้มปลาคอ
ครับ
ใส่ใบขามก่อนใส่ไข่มดแดงครับพี่น้อง
ฮะ
แซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเมนูแรกเขาก็ แกงเห็ดกับ ข้าวสวยเข้ามานี่ เมนูแรก แกงเห็ดไข่พี่น้อง
ไข่บ้าเลยละโงก
เห็ดละโงกมันเราว่าพิษเห็ดไข่วันนี้
อื้อ
โอ้แซ่บๆพี่น้องแซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง
เอายังเห็ด
มาครับพี่น้องย่างเห็ดตากแดด เห็ดผู้ใดก็บ่รู้เห็ดไข่เห็ดไข่ว่าซั่น อย่างจักน้อยพี่น้อง แซ่บๆมาครับพี่น้องเห็ดกับข้าวตากแดด เอามาปิ้งเห็ดกัน ปิ้งพริกปิ้งหอม เอิ้นจีบ่ครับเนี่ย กินกันสองคนกับพ่อครับมื้อนี้ คนเห็ดไข่ใส่ปลาทูว่าซั่น ครับ ย่างมาแล้วครับโอ้มืดจังวะเดี๋ยวบ่เห็น ย่างแฮม จีครับมีคนจีมีคนย่างให้ครับ ย่างเห็ดครับ ครับ ผมประกอบนะครับเนาะ ปิ้งปลาครับ มาคอใส่ ใบขามอ่อน ใส่ไข่มดแดงนะพี่น้อง ใส่มดแดงไปครับพี่น้อง เรามากินกันครับพี่น้อง ใบขามอ่อน ตอนปลาค่อ ครับ แซ่บครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชิม ต้มปลาค่อใส่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะจะเป็นยังไง รสชาติกลมกล่อมบ่ เห็นเป็นมะขามอ่อนพร้อม อร่อยอร่อยครับพี่น้อง แซ่บๆ ต้มปลาเสร็จแล้วก็ ปนเห็ดไข่ต่อครับพี่น้อง โอ้ปลาทูของสุกแล้วครับย่างสุกแล้ว ตำใส่กระเฮ็ดกับพี่น้อง ห่อนๆโอ้ห่อนแห้ง ห่อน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  โอ้ ปลาเนาะ เห็ด เห็ดเคยมาเจ้าเห็ดหยัง
ใคร
เห็ดไข่ เห็ดว่ามีเจ้าของพี่น้องเห็ดไข่ เห็ดผู้ใดไม่ไม่ซื้อ
มีนิด
นี่ครับวิธีทำครับตำเห็ดครับใส่ปลาทูครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง เดี๋ยวกันปาด ตอนนี้เราของเนาะ ของแห้ง อันนี้อันนี้บ่พอแล้วมั้ย
เอาเหรอ
ใส่กับหมอเนี่ยใส่หม้อต้มปลาเนาะเนาะตอนนี้ ใส่น้ำร้อนเนาะ ครับพี่น้อง ต้นไม้ตำแล้วเต็มถ้วยใหญ่ครับ ถ้วยใหญ่เลยครับพี่น้องตำเห็ดเฮา ใกล้ๆครับตำแซ่บๆ อ่าครับเรียบร้อยแล้วครับมา กินข้าวน้ำกันพี่น้อง ต้มปลาค่อใส่ไข่มดแดง ครับ
มีแต่เล็กแล้วเพื่อนข่อย
ป่นเห็ดครับพดเห็ดไข่เขาว่านะครับ
เล็กเลยบ่ล่ะ เล็ก เล็กทนยาวๆสิไหม
แกงเห็ด
ยาวหอดเจ้าบ่ล่ะ
เห็ดคล้ายๆเห็ดละโงกเห็ด ปรับปรุงแล้วว่าเห็ดหยังก็บ่รู้เห็ดไข่
เฮ็ดละโงกเลยเนาะสิไปเฮ็ดหยังก็บ่รู้จังใด
เห็ดเห็ดละโงกครับ ป้าที่มันก็ป้า
เอาฮ้อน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  ให้ซิมได้ปนปนเฮ็ดบ่ ฝีมือแม่นบ่ ฝีมือล้วนๆ
ตั้งแต่คุณป้า หอมหอมหอมมันเท่าอย่างบ่ หอมมันบ่
หอมเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ฮะเฮ็ดไผเฮ็ดไผ
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดไผเฮ็ดไผเขาว่า
เฮ็ดไผนี่
ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่นั่นเนี่ยเฮ็ดไผ
เฮ็ดมีนิด
เฮ็ดพญานิดครับเฮ็ดป่านิดครับ เฮ็ดพญานิดสุรินทร์รัตนะครับ
ต้มปลาค่อ
ต้มปลาค่อพี่น้องต้มปลาค่อ
ใส่ไข่หมด
อาหารสันสูง
โอ้ แซ่บ อืม
ยังไงพ่อใหญ่
สุดเท่านั้นแหละพี่น้อง
ยังไงประเทศไทยเป็นยังไงอู้สุดยอดสุดยอดเลยแมันบ่
อาหารบ้านเฮา
หากินยาก
หากินยากครับถ้าจะได้กินครับ
เออ
ปลานี่ครับ ปลานี่เนี่ย
เธอบอกยี่เหมียวดิ
เฮ็ด เฮ็ดนี่หูมองเลยว่าออกจังไดจังไดเวลาจังได
ก็โทรหาไง สุดยอด
อ๋อ
อืมได้
ไหนฝีมือปะ
ฝีมือฝีมือ พ่อแป๊บอ่ะ
โอ้พ่อ พ่อใหญ่กินมันตะแซ่บเลยเจ้า
เออสีขาวสีขาว
เห็นหลายเห็นหลายหากินยากเลยแต่จะได้กินเนี่ย
ได้
แต่เวลาเป็นชั่วโมงได้ครับพี่น้อง เกี่ยวยังผักผักไส้บ่
มันละ
อ๋อมาละ
ไม่ได้ใช้แล้ว ขอ อืม
เป็นคนป่าปนเป็นยังไง
อืม
กินอะไรคนยังแซ่บกว่าพี่น้อง
มามากินลูก
โอ้สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ต้มปลาคอ ปลาคอพี่วิม